ทำไมบางคนถึงถูกปฏิเสธวีซ่าเข้าสหราชอาณาจักร หรือบางประเทศที่ยอมรับการส่งตัวคนผิดกฎหมายกลับประเทศแต่โดยดี แต่นะจ๊ะ <laughs> ก็มีบางประเทศที่ไม่ยอมง่ายๆ วันนี้หม่อมจะมาเจาะลึกประเด็นร้อนแรงที่กำลังเกิดขึ้นในสหราชอาณาจักรกันค่ะ กับนโยบายที่ว่าถ้าคุณไม่รับคนของเราคืน เราก็จะไม่รับคนของคุณเข้ามา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หม่อมจะมาเมาท์มอยและพาเพื่อนๆไปเกาะติดกับข่าวสารสำคัญในสหราชอาณาจักรค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าข่าวนี้มีผลกับคนในหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ข่าวที่หม่อมนำมาฝากกันในวันนี้นะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวีซ่าค่ะเพื่อนๆ วันนี้หม่อมจะมาเจาะลึกประเด็นร้อนแรงที่กำลังเกิดขึ้นในสหราชอาณาจักรกันค่ะ กับนโยบายที่ว่าถ้าคุณไม่รับคนของเราคืน เราก็จะไม่รับคนของคุณเข้ามา หลายคนอาจจะเคยได้ยินข่าวนี้มาบ้างแล้วเนาะ แต่มันก็เป็นกระแสข่าวที่แบบว่าวนกลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้หม่อมก็เลยจะมาตอกย้ำแล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปจากความร่วมมือสำคัญของกลุ่มประเทศพันธมิตรที่เรียกว่า Five Eyes <laughs> ห้าตา Five Eyes นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์ หัวใจสำคัญของข้อตกลงนี้ก็คือการสร้างความร่วมมือที่แข็งแกร่งในการส่งตัวผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศอย่างผิดกฎหมาย กลับสู่ประเทศบ้านเกิดของตัวเอง พูดง่ายๆก็คือถ้าคุณไม่มีสิทธิ์จะอยู่ในประเทศไหนในกลุ่มนี้แล้วนะ ประเทศต้นทางจะต้องรับคุณกลับไปอย่างไม่มีเงื่อนไข ถ้าประเทศไหนปฏิเสธหรือว่าทำให้การรับตัวคนของตัวเองเนี่ยกลับล่าช้าออกไปนะคะ ทางสหราชอาณาจักรก็พร้อมจะงัดมาตรการเด็ดมาใช้นะคะ นั่นก็คือการปรับลดจำนวนวีซ่าที่ออกให้กับพลเมืองของประเทศนั้นๆรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของสหราชอาณาจักรคุณชาบาน่ามามูดได้ออกมาตอกย้ำเรื่องนี้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าการปล่อยให้คนต่างชาติที่ไม่มีสิทธิพำนักอยู่ในประเทศต่อไปถือเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อความมั่นคงของชาติ แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องจัดการอย่างเร่งด่วนค่ะ นอกจากเรื่องของวีซ่าแล้วนะ ความร่วมมือของกลุ่ม Five Eyes เนี่ยยังครอบคลุมถึงการจัดการกับปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการย้ายถิ่นฐานอย่างผิดกฎหมายด้วยนะคะ เช่นการใช้โซเชียลมีเดียของแก๊งค้ามนุษย์ในการโฆษณาชวนเชื่อหรือว่าการจัดหางานอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีความร่วมมืออย่างเข้มงวดเลยนะคะ เพื่อตามลบโพสต์หรือว่าบัญชีที่เข้าข่ายลักษณะนี้ไปแล้วกว่า 23,000 รายการเลยนะคะการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังทุกประเทศว่าสหราชอาณาจักรเอาจริงเอาจังกับการจัดการผู้อพยพผิดกฎหมาย และพร้อมที่จะใช้ทุกมาตรการเพื่อให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องแล้วก็เป็นธรรมค่ะฟังดูแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับนโยบายนี้ เพราะว่ามันไม่เพียงแต่ว่าเป็นแค่เรื่องของวีซ่านะ แต่มันยังสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของสหราชอาณาจักรในการจัดการกับปัญหาผู้อพยพอย่างเบ็ดเสร็จแล้วก็รอบด้านนั่นเองนะคะ เรื่องนี้หม่อมก็เอามาเล่าให้ฟังเป็นประจำนะคะ หม่อมก็หวังว่าเขาจะสามารถจัดการได้อย่างแท้จริงเนาะ ไม่ใช่แค่พูดว่าเป็นนโยบายแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกของหม่อมนะ ถ้าเราต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในการบริหารบ้านเมือง มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เขาก็คงจะพยายามเต็มที่แล้วที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อจัดการปัญหานี้ค่ะ แต่คำถามก็คือนโยบายเนี้ยจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อสหราชอาณาจักรเองหรือเปล่า แล้วแต่ละประเทศจะตอบสนองต่อนโยบายนี้ยังไงนะคะ รวมถึงสุดท้ายแล้วมาตรการเนี้ยมันจะช่วยลดปัญหาการอพยพผิดกฎหมายได้อย่างจริงจัง แล้วก็ยั่งยืนไหม เราก็ต้องมารอดูกันเนาะ เพื่อนๆล่ะคะ มีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่หม่อมนำมาฝากกันแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง M Family Life in UK ของหม่อมไปด้วยนะคะ ปกติแล้วเวลาหม่อมเอาข่าวอะไรมาเมาท์มอยเนี่ยนะ หม่อมก็จะมีข่าวต้นฉบับให้เพื่อนได้อ่านรายละเอียดกันใต้คลิปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าโม้เนาะ <laughs> สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามรับชมจนจบ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย